สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมมีหูฟังรุ่นใหม่จาก Harman Kardon มาให้ดูกันนะครับ เป็นหูฟังรุ่นใหม่ในตระกูลของซีรีส์ Fly นะครับ FLY Fly นะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวซีรีส์ Fly เนี่ยเขาจะมีหูฟังหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหูฟังบลูทูธแบบที่ยังมีสายอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวใหญ่ไปเลยเนี่ยก็จะเป็นตัว full size headset เนี่ยที่คาดหัวเนี่ยก็เป็นในซีรีส์ Fly ก็มีนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมได้มาเนี่ยก็คือตัวซีรีส์ Fly ที่เป็นตัว True Wireless ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีคนถามถึงกันเยอะพอสมควรว่าตกลงเนี่ยเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางมหาจักรด้วยที่ส่งตัวหูฟัง Fly True Wireless ตัวนี้มาให้ทดลองใช้นะครับ เรามาเริ่มต้นจากตัวสเปคเครื่องรอบๆกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ คุณสมบัติหลักๆเลยนะครับก็คือด้านหลังกล่องเนี่ยก็คือเขาบอกไว้เลยว่าตัว เรื่องหูฟัง True Wireless ตัวนี้เป็นเสียงที่เป็นตัว Harman Kardon Signature Sound นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์เรื่อง Ambient Aware แล้วก็ตัว Talk Through นะครับ ซึ่งตัว Ambient Aware หรือ Talk Through เนี่ยมันจะทำหน้าที่ลักษณะที่ตอนที่เราเดิน ใส่หูฟังเนี่ยด้วยความมันเป็น in ear เนี่ยมันจะทำให้บล็อกเสียงไปประมาณหนึ่ง ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวหูฟังตัวนี้มันไม่ได้มี ANC หรือตัว Active Noise Cancellation นะครับตรงนี้ ซึ่งการใช้งานตัวหูฟังลักษณะที่เป็น in ear เนี่ยมันก็บล็อกเสียงไปประมาณหนึ่งอยู่แล้ว ทีเนี้ยมันก็เลยเกิดฟีเจอร์นี้ขึ้นมาในยุคใหม่นะครับ ซึ่งหูฟังหลายยี่ห้อเนี่ยเริ่มมีแล้วก็คือตัว Ambient Aware ที่พอแตะไปเนี่ยเพื่อให้เราได้ยินเสียงรอบๆข้างเพิ่มขึ้น ไม่ได้จำกัดว่าแบบจะได้ยินเสียงน้อยๆ ตามที่ตัวหูฟังมันบล็อกเสียงไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่หูฟังทำได้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับคุณสมบัติของหูฟังตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะกันน้ำกันเหงื่อได้ในระดับ IPX5 นะครับ แล้วก็ ตัวของแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจากตัวสเปคเนี่ยก็คือถ้าชาร์จแบตเต็มหนึ่งครั้งนะครับ จากตัวกล่องเนี่ยสามารถใช้ฟังเพลงต่อเนื่องได้สูงสุดประมาณ 6 ชั่วโมงครับ แล้วก็ตัวของกล่องเก็บตัวนี้เนี่ยที่เป็นแบตเตอรี่ในตัวเนี่ยสามารถใช้ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับหูฟังได้อีก 14 ชั่วโมง รวมๆกันเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้ร่วมประมาณ 20 ชั่วโมงครับ ทีนี้เรามาดูตัวหูฟังกันดีกว่านะครับสำหรับตัวกล่องเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่ามันจะเป็นสไตล์แบบเรียบหรูสีดำซึ่งถ้าตัวฐานล่างเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกครับ แต่ตรงด้านบนเนี่ยครึ่งบนที่เป็นตัวฝาเปิดขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็น ตัววัสดุที่เหมือนเป็นหนังครับ แต่ตรงเนี้ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นหนังเทียมนะ มันไม่น่าจะใช่หนังแท้นะครับ แล้วก็มีตัวโลโก้ Harman Kardon สีเงินอย่างที่ทุกคนเห็นกันตรงนี้นะครับ พอเปิดเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็ยิ่งดูไม่รู้เลยครับว่าเป็นหูฟังที่เป็นของ Harman Kardon เพราะว่ามันเรียบไปเลย มันไม่มีโลโก้ Harman อะไรเลย ไม่มีโลโก้เฉียงแบบตัว Harman แล้วก็ขีดเฉียง Kardon อะไรเงี้ยไม่มีเลยครับ พอหยิบขึ้นมาเนี่ยสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือตรงบริเวณที่เป็นตัวตรงหูฟังเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเหมือน ตัวของหน้าของตัวของหูฟังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็นวัสดุเหมือนหนังอีกเหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นตัว Touch Control ด้วย เราสามารถที่จะแตะๆเนี่ยเพื่อควบคุมการใช้งานของหูฟังได้ด้วยนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยมันจะเป็นตัว สีเงินเงาๆตรงนี้นะครับ ตัวหูฟังก็จะเป็นสีดำตรงนี้ ตัวจุกยางเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนไซส์ได้ตามที่เขามีมาให้ในกล่องนะครับในส่วนนี้ครับ ทีนี้เรามาดูในการใช้งานแล้วก็เรื่องเสียงของตัว Harman Kardon FLY 2 Wireless ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นจากการหยิบออกมาจากกล่องเนี่ยตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็จังหวะที่เราจะใส่หูฟังเข้าไปในหูเนี่ยตรงนี้ก็mention นิดนึงว่า จังหวะนี้ก็คือให้เราเนี่ยจับรอบๆตรงบริเวณที่เป็นตัวขอบสีดำตรงนี้เนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปในหูนะครับ เพราะว่าถ้าไปโดนตรงที่เป็นตัว Touch Control ตรงด้านหน้า ตรงที่เป็นเหมือนวัสดุหนังเทียมตรงนี้เนี่ย มันจะกดแตะไปมาบางทีก็เดี๋ยวเข้าเพลงไปแล้วอะไรลักษณะเนี้ยเดี๋ยวจะไม่ทราบว่าเฮ้ยหูฟังเสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องบอกกันไว้นะครับ แล้วก็ตอนฟังเพลงเนี่ยด้วยตัวหูฟัง Harman Kardon Fly เนี่ยผมว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยตัวของเทรนด์เรื่องเสียงของหูฟังเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยน จากตั้งแต่ถ้าผมย้อนเนี่ยผมมาสังเกตดูตั้งแต่ช่วงประมาณช่วงปี 2018 แล้วก็ 2019 แล้วก็เข้าสู่ 2020 ในปีนี้เนี่ยเทรนด์เรื่องเสียงเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากก่อนหน้านี้เลยเนี่ยหลายยี่ห้อจะทำเป็นเสียงลักษณะที่เป็นโอ้เสียงเบสเสียงต่ำมาแน่นๆตึบๆกังวานกังวานลงไปดิ่งๆแน่นๆเลยตรงนี้เนี่ยพอมาเป็นยุคใหม่อ่ะผมว่าเรื่องเสียงเนี่ยมันเปลี่ยนไปในลักษณะที่ว่าเสียงเบสเสียงต่ำยังมาแบบเต็มๆอยู่ แต่ทีเนี้ยมันจะไม่กลบเสียงอื่น เสียงอื่นเนี่ยก็ยังได้ยินชัดเจนนะครับ ซึ่งตัว Harman Kardon Fly ตัวนี้เนี่ยก็เช่นกันว่าเรื่องเสียงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ลงไปต่ำพอเปิดไปเนี่ยหลายเพลงที่มันเป็นการเดินเบสมาก่อนดึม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 อะไรลักษณะเนี้ยเราจะได้ยินชัดมากครับว่าเฮ้ยเสียงมันมาชัดมันมาเต็มนะ แล้วก็พอจังหวะที่พอ intro เสร็จแล้วขึ้นเสียงร้อง มันจะเหมือนแยกชั้นเสียงไปเลยอะแล้วก็เรื่องเสียงเนี่ยก็ยังชัดเจนอยู่นะครับว่าเสียงร้องมันจะไม่โดนเสียงเบสเสียงต่ำอะกลบไปหมด ทีเนี้ยถ้าคำถามคือแล้วถ้าเราไม่ชอบเสียงแบบนี้เนี่ยเราอยากได้เสียงแบบที่มันเป็นวัยรุ่นมากๆ เป็นแบบวัยรุ่นแบบเสียงเบสต่ำๆแบบตุ้มๆตุ้มๆเนี่ยมันทำได้หรือเปล่าอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปปรับตัว equalizer ของเสียงรูปแบบเสียงตามที่เราต้องการได้เลยจากในแอปตัวหูฟังของ Harman Kardon ครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของการควบคุมตัวหูฟังนะครับ ด้วยความที่มันเป็นตัว Touch Control เนี่ย ถ้าใครเคยใช้หูฟังกลุ่มนี้เนี่ย ในยุคแรกเลยเนี่ย เราจะรู้สึกว่าบางทีมันก็แตะยาก บางทีจุดแตะมันก็มีแบบจำนวนเล็กมาก มีแบบโห จุดที่ว่าหูฟังให้แตะๆไปเนี่ยบางทีกดโดนมั่งไม่โดนมั่งลักษณะนี้ครับ ซึ่งจากที่ผมได้ใช้ตัว Harman Kardon Fly TWS Wireless ตัวนี้เนี่ย ผมว่าทาง Harman Kardon เนี่ยเขามีการปรับปรุงเรียกว่าทำการบ้านดีกว่าทำการบ้านมาอยู่พอสมควรว่าให้มันแตะง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้แล้วก็แตะไปแล้วเนี่ยมันคือการควบคุมจริงๆ ไม่ใช่แตะไปแล้วเพี้ยนไปเป็นแบบแตะไม่โดนอะไรลักษณะนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยหูฟังทั้งสองข้างเนี่ยมันจะแบ่งเรื่องการควบคุมนะครับ การใช้งานหลักๆเนี่ยคือหูฟังด้านขวา เพราะฉะนั้นการควบคุมต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ตรงบริเวณที่เป็นตัว Touch Control ของหูฟังด้านขวาเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็คือตรงบริเวณที่เป็นตัวหนังนะครับตรงนี้ครับซึ่งอันนี้ก็คือพอเราแตะไปเนี่ยมันก็เป็นการควบคุมได้เลยนะครับ การควบคุมเนี่ยข้อดีของอันนี้เนี่ยเหมือนเขาก็ปรับปรุงมาอยู่พอสมควร เวลาที่เราจะเล่นเพลงหยุดเพลงเนี่ย เท่าที่ผมใช้อย่างที่ทำให้ดูเนี่ยก็คือ สามารถที่จะกดได้ค่อนข้างง่าย ตอนที่อยู่บนหูของเราเองก็ตามเนี่ยพอกดไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบเป็น play pause ได้เลยตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถ้ากด 2 ครั้งเป็นการเลื่อนเพลงถัดไปกด 3 ครั้ง เป็นการเลื่อนไปเพลงก่อนหน้าลักษณะนี้นะครับ แล้วก็การเรียกใช้งาน Siri จะอยู่บนหูฟังด้านขวานะครับสำหรับคนที่ชอบใช้งาน Siri ซึ่งเป็นการแตะค้างลงไปก็จะเป็นการเรียกใช้งาน Siri นะครับ ส่วนถ้าเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์ Android ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไป set up เพิ่มเติมนะครับ ให้ตัวหูฟังเนี่ยมันสามารถใช้ตัว Google Assistant ได้ด้วย ซึ่งการเรียกใช้งานตัว Google Assistant เนี่ยจะอยู่ที่หูฟังด้านซ้ายนะครับ ถ้าเป็นผู้ใช้ iPhone แล้วอยากใช้ตัว Google Assistant เนี่ยก็สามารถเข้าไป set up ได้ที่ตัวแอปของตัว Google Assistant ได้เช่นกันครับ ในเรื่องของการใช้งานคุยโทรศัพท์ของตัว Harman Kardon Fly 2 Wireless ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็คือถ้าอยู่ในห้องเงียบเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ สามารถใช้คุยได้ปกติมีเสียงแทรกเข้ามาแบบจางๆแบบน้อยมากครับ แต่ถ้ากลับการไปอยู่แบบข้างนอกแล้วถ้า ไปอยู่ริมถนนที่มีเสียงอึกทึกมากๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงว่าเสียงแทรกเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างเสมอกับเสียงพูดนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะเหมือนแบบแข่งกันตรงนี้ก็ให้ระวังกันด้วยครับ โดยรวมนะครับสำหรับตัวหูฟัง Harman Kardon Fly 2 Wireless ตัวนี้นะครับ ถ้าให้นิยามว่าหูฟังตัวนี้เสียงมันเป็นยังไงพี่กั้งนิยามหน่อย ผมพยายามนึกคำนิยามแล้วผมได้อยู่คำหนึ่งผมว่าเสียงมันสุภาพ เสียงสุภาพในลักษณะที่ว่าถ้าเราซื้อมาเนี่ยแล้วเรายังไม่ได้ปรับแต่งเสียงอะไรเลยเนี่ย เป็นเสียงที่เขาจูนมาให้จากโรงงานเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่แบบดูโอเคนะคือเสียงเบสเสียงต่ำก็มีมาเป็นน้ำหนักที่ดีประมาณหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องเสียงร้องเนี่ยมันก็แยกชั้นให้เราได้ยินชัดเจนกลมๆนะครับตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเป็นโหพี่กั้งไม่วัยรุ่นเลยอยากได้เสียงที่มันวัยรุ่นได้ไหมก็อันนี้ก็เข้าไปปรับแต่งเองนะครับในส่วนของตัว Equalizer ในแอปของตัว Harman Kardon นะครับถึงตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจตัวหูฟัง Harman Kardon Fly 2 Wireless รวมถึง Fly ตัวใน รุ่นอื่นในซีรีส์ Fly เนี่ยก็ลองเข้าไปดูกันได้ที่ร้านหูฟังนะครับ ซึ่งผมว่าตอนเนี้ยเขาน่าจะมีให้ลองกันหมดแล้วล่ะ ตรงนี้ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับสำหรับผมตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วถ้ามีหูฟังอะไรมาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะรีบมารีวิวให้ได้ทราบกันนะครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ